สวัสดีครับ ผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการถอยเข้าซองครับแต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นการถอยเข้าซองสำหรับรถที่เป็น ห้า ประตูครับรถที่เป็น ห้า ประตูมีอะไรบ้างนะครับก็จะมี Swift อ่ามี Toyota Yaris นะนะครับก็จะมีเอ่ออะไรกัน มี Hon อ่า Nissan March นะครับ Honda Brio นะครับ หรือ แม้กระทั่ง Toyota ซี เอช อาร์ นะครับคันใหญ่ขนาดนี้ที่เป็น ห้า ประตูนะครับก็สามารถถอยเข้าซองได้แต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีทริคส่วนตัวครับเป็นทริคที่ผมใช้สอนนักเรียนนะครับใครที่ขับรถ ห้า ประตูแบบนี้ท้ายตัดแบบนี้นะครับ ถอยเข้าซองไม่ได้สักทีทำตามคลิปแล้วก็ยังงงๆผมมีทริคส่วนตัวที่จะมาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบในวิธีการถอยเข้าซองครับซึ่งวิธีการจะเป็นยังไงไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะทำคลิปการถอยเข้าซองนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมทำถอยเข้าซองมาหลายคลิปแล้วนะครับแต่ว่า ผมเพิ่งมานึกได้นะครับว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการถอยเข้าซองสำหรับ รถที่เป็นรถช่วงสั้นๆนะครับสำหรับรถห้าประตูนะครับซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาว่าพี่ตั้มถอยเข้าซองแล้วทำไมมันไม่เหมือนที่พี่ตั้มสอนนะครับอ่ะอย่างนี้นะครับผมจะบอกเพื่อนๆว่าเวลาถอยเข้าซองนะครับรถสี่ประตูนะกับรถห้าประตูมันจะต่างกันสักหน่อยหนึ่งนะครับทีนี้ผมสอนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นราวๆสี่ประตูนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับครับว่า ห้าประตูเราถอยเข้าซองยังไงนะครับซึ่งวิธีการถอยก็จะแตกต่างจากวิธีการถอยเข้าสี่ประตูนะครับซึ่งจะทำให้รถห้าประตูเนี่ยถอยเข้าซองได้ง่ายๆนะครับซึ่งผมไม่เคยบอกมาก่อนจริงๆผม จะใช้วิธีการถอยเข้าซองแบบเนี้ยผมจะสอนเป็นพิเศษไม่เอาไม่เอามาเปิดเผยนะครับก็จะเป็นทริคส่วนตัว เอาไว้สอนสำหรับเพื่อนๆที่มาเรียนแต่ว่าวันนี้ อ่ะตัดสินใจดีกว่าว่า เอาวิธีการถอยเข้าซองแบบรถห้าประตูมาบอกเพื่อนๆดีกว่านะครับดีกว่าเก็บไว้นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าใครมีรถห้าประตูอย่างเช่นนะครับ แจ๊สอ่ะ March นะครับ Swift นะครับหรือว่า Toyota Ativ นะครับหรือแม้กระทั่ง ที่เป็น Toyota ซี เอช อาร์ นะครับลองมาดูครับว่าวิธีการถอยเข้าซองเราจะถอยยังไงวิธีการเลี้ยวการกะระยะเราจะเป็นยังไงไปดูกันครับแต่ก่อนที่ไปดูนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์นิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไป ไปดูกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการถอยเข้าซองครับสำหรับรถห้าประตูนะครับ รถห้าประตูรถที่เป็นท้ายสั้นๆท้ายตัดๆนะครับวิธีการถอยเข้าซองเนี่ย อ่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาทางถอยเข้าซองทางฝั่งซ้ายก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ยพื้นที่มันเยอะกะระยะลำบากเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการกะระยะเราจะกะยังไงนะครับผมเจอซองด้านหน้าแล้วนะครับฝั่งขวามือเอ้ยฝั่งซ้ายมือนะครับอ่านะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเราเดินหน้ามาตรงๆก่อนนะครับ ตรงให้เราค่อมลูกศรนะครับ เบี่ยงออกซ้ายนิดๆนะครับอ่าให้ล้อขวาเนี่ยนะครับทับลูกศรนะครับ เราเดินหน้ามาครับ ช้าๆเบรกช้าๆนะครับแล้วให้เราผ่านซองที่เราจะเข้านะครับเลยมานะครับ สังเกตนะครับเราจะใช้กระจกมองข้างฝั่งซ้าย ชนกับ ไฟหน้าของรถที่จอดอยู่นะครับ อ่าขับมาเรื่อยๆครับเมื่อกระจกมองข้างตรงนะครับบังไฟหน้าฝั่งขวาของรถที่จอดอยู่ถ้าเรานั่งในรถนะครับนั่นคือฝั่งขวาของอ่ารถที่เรา กะระยะนะครับเมื่อตรงกันปุ๊บนะครับหมุนขวาไปครับหมุนไวๆครับโค้งออกมาปุ๊บนะครับ เราจะซองอ่าเราจะถอยเข้าซองฝั่งซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ ดูว่าท้ายเรานะครับบังด้านหน้าฝั่งรถอ่าด้านหน้าของรถของคัน ฝั่งขวาของซองนะครับเมื่อบังเสร็จแล้วนะครับคือล้อตรงครับ คือล้อตรงเสร็จแล้วใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาได้นิดเดียวหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายทยอยหมุนช้าๆนะครับหมุนเรื่อยๆหมุนซ้ายมาเรื่อยๆครับ หมุนโค้งมาหมุนจนสุดแล้วค้างไว้ครับค้างไว้ค้างแล้วถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับเราจะเห็นประตูบานแรกเห็นประตูบานที่สองแล้วก็เห็นช่องว่างครับค้างไว้ครับพี่ตั้มครับเราจะค้างไว้ถึงตอนไหนครับเราจะค้างไว้จนตอนถึงพระอาทิตย์ตกดินครับฮะจริงเหรอครับผมล้อเล่นครับอ่ะเราจะค้างไว้ก็ต่อเมื่อนะครับรถเรา ขนานกับซองโดยการเช็คว่า กระจกมองข้างฝั่งซ้ายตัวถังรถเราขนานกับซองเช็คว่า ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาตัวถังรถเราขนานกับเส้นหรือขนานกับ รถที่จอดอยู่ด้านข้างฝั่งขวาหรือดูกระจกมองดูกระจกทำไมล่ะดูกล้องมองหลังสิครับดูกล้องมองหลังว่าเส้น guideline ของเรานะครับขนานกับลูกหนอนหรือยังหรือดูว่าด้านหน้าของเราเราอยู่ในแนวเดียวกันกับด้านหน้าหรือเปล่านะครับโดยเช็คดูครับเช็คดูครับตอนนี้ผมเกือบขนานแล้วนะนะครับ เหลืออีกนิดเดียวผมก็ขนานครับผมปล่อยเบรกครับ ผมเช็คโดยการนะครับดูเส้นนะครับเส้น guideline ขนานกับลูกหนอนด้านหลังนะครับผมปล่อยเบรกมาปุ๊บผมดูแล้วปุ๊บอ่ะด้านข้างเอ้ยด้านหลังสิด้านหลังเนี่ยเส้น guideline ขนานกับลูกหนอนเส้นด้านข้าง ขนานกับเส้นสีขาวด้านข้างดูจากกระจกมองข้างขนานกันนะครับดูจุกกระจกมองข้างฝั่งขวาก็ขนานกันเมื่อขนานกันเสร็จแล้วผมจอดรถครับ จอดรถแล้วลงเลยเลยครับพี่ตั้มยังครับยังไม่ลงครับ จอดรถแล้วคือล้อตรงครับ คือล้อตรงแล้วหมุนแบบนี้แล้วถอยมาตรงๆครับอ่านะครับ อาจจะมีการจัดทรงเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีรถอาจจะเฉด้วยนะ รถอาจจะมีเฉบ้าง เราก็ต้องจัดทรงนะครับ เมื่อถอยมาเราก็เช็คเรื่อยๆนะ เช็คเรื่อยๆว่าด้านข้างด้านขวาด้านซ้ายนี่ขนาดไหมอ่าเช็คด้วยกล้องมองหลังว่าขนาดไหมพี่ตั้มครับแล้วเราจะจอดตอนไหนครับ เราจะอยู่ตอนไหน หยุดตอนอ่าก็ต่อเมื่อนะครับ เรามีสองช้อยให้เลือกครับนั่นก็คือกอไก่ครับ <laughs> กอไก่กระจกมองข้างเท่ากับข้างข้างทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ ท้ายเราค่อมลูกหนอนก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมจะเลือกเอากระจกมองข้างฝั่งขวาครับนะครับ ผมดูครับกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับ เท่ากัน อยู่ในระนาบเดียวกัน อยู่ในแนวเดียวกัน ก็ถือว่าโอเคแล้วครับอ่ะเมื่อจอดเสร็จแล้วปุ๊บ ใส่เกียร์ พี ครับแล้วเราก็ลงไปทำธุระได้เลยอ่ะอย่าลืมนะครับ บางสถานที่นะครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเขามีเสานะครับ เสาของหลังคานะครับ เราก็ต้องดูดีๆว่ามันมีช่องว่างช่องห่างหรือเปล่า ถ้าตัวถังรถเรามีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับเสา ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ถอยมาเรื่อยๆอ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกครับว่าเมื่อผมจอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใส่แมสนิดนึงนะนะครับ มา ใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ปึ๊บทีนี้ เราก็ไปดูด้านนอกนะครับว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ นะครับ ไปดูด้านนอกกัน
ด้านนอกนะครับอ่าทีนี้คือด้านหน้านะนะครับ ฝั่งซ้ายมือเอ้ยฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือของเราถ้าเรานั่งอยู่ในรถนี่คือฝั่งขวามือของเรานะครับ ก็จะมีช่องว่างประมาณนี้นะครับในการกะระยะนะเราไปดูฝั่งซ้ายมือครับถ้าเรานั่งในรถนี่คือฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ เราก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะครับ อาจจะชิดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าตรงนี้มันมีช่องว่างอยู่ไว้สำหรับเปิดประตูนะครับไว้สำหรับ รถสองคันนะแล้วก็มีช่องว่างเผื่อไว้เปิดประตูนะครับทีนี้นี่ก็คือวิธีการถอยเข้าซองนะครับโดยที่ เราเดินหน้ามานะครับรถเป็นรถห้าประตูนะเดินหน้ามาปุ๊บให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายของเราตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของรถที่จอดอยู่นะครับ นี่คือซองที่เราจะเข้านะครับให้เดินหน้ามาให้กระจกมองข้างตรงกับไฟหน้าฝั่งขวานะแล้วตีวงเลี้ยวออกไป เมื่อตีวงเลี้ยวออกไปปุ๊บเนี่ย เราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมือนะนะครับเราจะเห็นหน้ารถ ท้ายรถเราเนี่ยจะบังคันนี้บังก่อนที่จะถึงซองนะครับ เมื่อบังปุ๊บเราถอยโค้งเข้ามาได้เลยอ่านี่ก็คือวิธีการถอยเข้าซองนะครับ แล้วก็บางที่นะ อ่าที่เป็นเสานะครับเสาที่เป็นหลังคาแบบนี้มันจะมีเสาอยู่ เพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะครับโดยการดู ด้านข้างของรถเรามีช่องว่างกับเสาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าถอยเพลินโอ้โหพี่ตั้มครับถอยเข้าเลยครับ แปะนะครับ ไฟท้ายชนเสานี่ก็ต้องระวังด้วยนะนะครับอ่าก็ต้องดูช่องว่างด้วยเราดูเราเช็คขนาดแล้ว ก็จะดูช่องว่างระหว่างเสากับรถตัวถังรถเราด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วถ้าเพื่อนๆชอบถ้าเพื่อนๆขับรถห้าประตูท้ายตัดท้ายสั้นแล้วถอยเข้าซองไม่ได้ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอ๋อพี่ตั้มแบบนี้นี่เองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม
อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปนะครับให้เพื่อนๆมือใหม่ได้ดูนะครับว่าเมื่อเพื่อนๆนะครับมีรถที่เป็นห้าประตูจะถอยเข้าซองเคยทำตามคลิปพี่ตั้มแล้วบางทีก็เข้าได้บางทีเข้าไม่ได้บางทีก็ต้องเอ่อหมุนนู่นหมุนนี่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายนะนะครับในการถอยเข้าซองสำหรับรถห้าประตู เรามีวิธีการแบบนี้ครับนะครับเมื่อเพื่อนๆเขาขับรถเข้ามาปุ๊บนะนะครับขับรถมาแล้วปุ๊บ ไม่ว่าเราจะอยู่กลางเลนอยู่ชิดขวาชิดซ้ายเนี่ยเราพยายามนะครับชิดฝั่งซ้ายให้มากที่สุดอ๋อลืมบอกไปครับคลิปนี้ผมจะสอนในการถอยเข้าซองฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวาเดี๋ยวรอดูคลิปถัดไปครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับซองอยู่ทางฝั่งซ้ายเมื่อเพื่อนๆขับรถมาครับขับรถมาแล้วพยายามอ่าตอนแรกอยู่กลางเลนใช่ไหมพยายามชิดฝั่งซ้ายนิดหนึ่งนะครับคว่ำซ้ายคือล้อตรงคว่ำขวาครับ คือล้อตรงรถจะมาอยู่เลนซ้ายนิดหนึ่งนะครับเมื่อรถเข้ามาอยู่เลนซ้ายนิดหนึ่งนะครับขับตรงมาครับขับตรงมาให้ตัวเราผ่านซองมานะครับแล้วชะลอรถให้รถช้าๆมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วทีนี้เราก็ ใช้การกะระยะครับวิธีการกะระยะในการหมุนพวงมาลัยนะครับเราขับรถมาปุ๊บให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ ตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของรถที่จอดอยู่รถที่เลยซองมาหนึ่งซองนะครับคืออันนี้คือรถหนึ่งคันนี่คือซองที่เราจะเข้าให้กระจกมองอ่าข้างฝั่งซ้ายของเราตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาของรถที่จอดอยู่ถ้าเรานั่งในรถที่จอดอยู่ก็คือไฟหน้าฝั่งขวานะครับ เมื่อเราขับมาปุ๊บกระจกมองข้าง ตรงกับไฟหน้าฝั่งขวาหรือใกล้เคียงกันแล้วหยุดรถช้าๆนะครับให้รถไหลช้าๆแล้วหมุนขวาไป หมุนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หมุนออกไปปุ๊บโค้งไปปุ๊บก็ดูด้านหน้าว่าด้านหน้ารถเราไปใกล้รถคันที่จอดอยู่หรือเปล่า หรือว่าไปใกล้กำแพงหรือเปล่าหรือว่าไปใกล้เสาใกล้ปูนใกล้ฟุตบาทอะไรหรือเปล่านะครับเมื่อเข้าไปใกล้เสร็จแล้วนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ ด้านท้ายรถเราจะบังรถคันที่อยู่ก่อนถึงซองนะครับ เมื่อและเมื่อเราเห็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าเรามาถูกต้องแล้วนะครับพี่ตั้มครับเดี๋ยวนะครับรถก่อนถึงซองกระจกมองข้างเราไม่ได้เห็นรถที่อยู่เลยซองมาครับไม่ใช่ครับรถห้าประตูท้ายเราสั้นเราไม่จำเป็นต้องถอยต้องตีวงยาวขนาดนั้นเราตีวงสั้นๆก็สามารถถอยเข้าซองได้นะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราดูกระจกมองข้างแล้วเราเห็นรถ ที่อยู่ก่อนถึงซองนะครับ เราก็หยุดรถครับคืนล้อตรงเมื่อคืนล้อตรงเสร็จแล้วใส่เกียร์ถอยหลังแล้วถอยมาได้นิดเดียวผมย้ำว่านิดเดียวแล้วหมุนซ้ายการหมุนซ้ายหมุนเนิบๆครับไม่ต้องหมุนเร็วไม่ต้องรีบหมุนหมุนเนิบๆเรื่อยๆหมุนเนิบๆเรื่อยๆ แล้วก็รถไหลด้วยนะครับอันนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่ยังขับรถได้ไม่ถนัดก็อาจจะมีเบรกจึ๊กบ้างนะครับเบรกจึ๊กอ่าหยุดรถนิดนึงอะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้รถไม่ตรงซองเพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสครับเดี๋ยวเราก็จะถนัดเองเดี๋ยวเราก็จะไถถอยเนี่ยไม่ใช่ไถถอยเรื่อยๆนะครับถอยมาเรื่อยๆได้โดยที่ไม่ไม่หยุดชะงักนะครับฝึกไปเดี๋ยวเราก็เป็นครับเป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อเราถอยมาเรื่อยๆหมุนพวงมาเรื่อยๆหมุนจนสุดค้างไว้โค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับว่าท้ายรถเราเนี่ย พ้น ประตูบานที่หนึ่งของรถที่จอดทางฝั่งขวาไหมถ้าพ้นมาดูว่ามีระยะห่างไหมถ้ามีโค้งมาเรื่อยๆ เราจะเห็นประตูบานที่สอง เมื่อเห็นประตูบานที่สอง ท้ายเรามีระยะห่างจากคันที่จอดอยู่ไหมถ้ามีโค้งมาเรื่อยๆโค้งมาแล้วเราจะเห็นด้าน ช่องว่างระหว่างรถที่จอดอยู่ทางฝั่งขวากับท้ายรถเรา นั่นหมายความว่าเรามาถูกทางแล้วครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่ามีช่องว่างไหมถ้ามีช่องว่างโอ้แน่นอนครับ ทีนี้เรารออย่างเดียวนะครับ เรารอรถตรงกับซองนะครับตอนนี้ผมขอย้ำก่อนนะว่าพวงมาลัยเรายังหมุนซ้ายค้างอยู่นะครับพวงมาลัยเรายังหมุนซ้ายค้างอยู่ เราโค้งมาปุ๊บค้างไว้รอรถตั้งตรงอย่างเดียว รถเคลื่อนที่มาช้าๆเช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเช็คกระจกมองข้างฝั่งขวาดูกล้องมองหลังนะครับดูเส้น guideline ว่า ด้านหลังเราเนี่ยเส้น guideline ด้านหลังเราขนานกับลูกหนอนหรือยัง ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่าตัวถังเราขนานกับเส้นด้านข้างหรือยังทั้งกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยว่าตัวถังรถเราขนานกับเส้นด้านข้างหรือยังถ้าขนานทั้งสามจุดปุ๊บเรียบร้อย หยุดรถคืนล้อตรงและถอยมาตรงๆครับ ถอยมาตรงๆเราจะหยุดก็ต่อเมื่อนะครับมีสอง choice นะครับก็คือกระจกมองข้างฝั่งขวาเท่ากันนะครับเท่ากับรถเราหรือท้ายรถเรานะครับไปคร่อมลูกหนอนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีข้อผิดข้อถูกนะนะครับ แต่ก็บางพื้นที่นะครับมันก็จะมีเสาอยู่ด้านหลังเราก็ดูดีๆนะว่าท้ายรถเราเนี่ย ช่องตัวถังรถเราเนี่ยมีช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรากับเสาที่ตั้งอยู่ไหมถ้ามีช่องว่างเราถอยตรงๆมาได้เลยแต่ถ้ามันบังเสาปุ๊บต้องระวังนะครับท้ายเราไปชนเสาปุ๊บไฟท้ายแตกนี่เสียหายเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราถอยโค้งมาเนี่ย ถ้าท้าเอ่อถ้าเราดูว่ามีความรู้สึกว่าเราไปเบียดฝั่งซ้ายนะครับเราไปเบียดฝั่งซ้ายเริ่มรู้สึกว่าเราเบียดฝั่งซ้ายเราคืนล้อก็ได้นะไม่จำเป็นต้องหมุนค้างนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าถ้าเราโค้งมาแล้วมีความรู้สึกว่าเราเบียดฝั่งซ้าย เราก็คืนล้อ ให้ล้อตรงสักนิดหนึ่งแล้วหมุนซ้ายเพิ่มอ่านะครับแต่ถ้าเราหมุนมาแล้วเบียดฝั่งขวาเราก็ต้องเช็คก่อนว่าเราหมุนซ้ายหมดหรือเปล่าถ้าหมุนซ้ายไม่หมดอยู่รถก่อนแล้วหมุนซ้ายให้หมด หมุนซ้ายหมดแล้วปุ๊บแล้วค่อยถอยรถมานะครับแล้วเราก็เช็คอีกทีว่ามีระยะห่างพอไหมถ้ามีระยะห่างพอปุ๊บเราค่อยโยกรถนะครับเดินหน้าโยกรถให้รถอยู่กลางซองนะครับอ่านี่ก็คือวิธีการถอยเข้าซองสำหรับรถที่เป็นห้าประตูครับถ้าเพื่อนๆคนไหนขับรถห้าประตูนะครับลองใช้เทคนิคนี้ดูครับหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้แล้วแหมพี่ตั้มครับ พี่ตั้มน่าจะทำคลิปนี้ตั้งนานเลยนะผมอยากทำแบบนี้เหลือเกินนะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบเพื่อนๆลองไปทำดูแล้วกลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทำได้หรือไม่ถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยเข้าซองสำหรับรถห้าประตูนะซึ่งก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้สอนนักเรียนนะครับนักเรียนที่ขับรถห้าประตูผมก็จะใช้เทคนิคนี้ในการสอนเพื่อให้ง่ายในการถอยเข้าซอง ผมตอนแรกผมว่าผมก็จะไม่นำมาสอนแล้วนะครับแต่ว่าเออไม่เป็นไรเราให้นักเรียนให้ทุกคนที่มีรถห้าประตูได้รู้วิธีการถอยเข้าซองแบบนี้ดีกว่ามันจะง่ายกว่าทำให้การถอยเข้าซองนี่ง่ายๆเลยนะครับใครที่ขับรถห้าประตูแบบนี้ลองดูคลิปนี้ครับแล้วลองลองนำไปปฏิบัติดูว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่ได้อะไรยังไงลองคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะผมอยากรู้ว่าไอ้ที่ผมสอนนี้เพื่อนๆนำไปใช้ได้ไหมนะครับใครมีความ สับสนนะครับใครงงตรงส่วนไหนไม่เข้าใจขั้นตอนไหนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับผมมี Facebook กลุ่มส่วนตัวครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังขับรถไม่มั่นใจคนไหนที่เป็นมือใหม่ยังถอยเข้าซองไม่ได้นะครับกังวลถอยเข้าซองไม่ตรงสักทีสามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามากราบเรียนเชิญครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับอ้อนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับอยู่ใต้คำอธิบายนี้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับอยู่ในคำอธิบายเพื่อนๆสามารถกดปุ๊บมันก็จะลิงก์ไปหน้า Facebook นะครับก็กดปุ่มจอยหรือกดปุ่มเข้าร่วมได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริปเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ